อนุทิน กุมคำ บิ๊กวิน เพื่อนร่วมทางช่วยงานความมั่นคง เมื่อเวลาผ่านไปมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการบริหารราชการแผ่นดินที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้เราเห็นว่าความสำคัญของการมอบหมายตำแหน่งและการเลือกผู้ช่วยงานของนายกรัฐมนตรีมีความสำคัญมากเพื่อการเคลื่อนไหวของรัฐบาลและความมั่นคงของประเทศ นายอนุทินชาญวีรกูล ผู้นำประเทศไทยทำการลงนามคำสั่งเพื่อแต่งตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญในการให้คำปรึกษาและเสนอแนวทางในการบริหารประเทศ ทำให้เราเห็นว่าความสนับสนุนและความมั่นคงในการปกครองของนายกรัฐมนตรีเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่ตลอดเวลา แต่ที่น่าสนใจคือผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาคือพลเรือเอกสุวิน แจ้งยอดสุข ซึ่งมีความสัมพันธ์เป็นเพื่อนร่วมรุ่นอัสสัมชัญ เก้าสิบแปด และวปอ หกสิบเอ็ด กับนายอนุทิน ทำให้เราเห็นว่าการเลือกผู้ช่วยงานจะมีผลกระทบต่อการบริหารและการเคลื่อนไหวของรัฐบาลอย่างมาก การเลือกผู้ที่มีความสัมพันธ์และความรู้จักกันมาก่อนนี้จะช่วยให้การปฏิบัติงานของทั้งสองฝ่ายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีความสนับสนุนอย่างเต็มที่ พลเรือเอกสุวินมีประสบการณ์และความรู้ที่หลากหลายในการบริหารทหารและการรบ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการช่วยงานความมั่นคงของประเทศการมอบหมายให้เขาช่วยงานด้านความมั่นคงจึงเป็นการใช้ความสามารถและประสบการณ์ของเขาในการเสนอแนวทางและให้คำปรึกษาในเรื่องที่สำคัญและเป็นปัญหาของประเทศ แต่ที่น่าสนใจอีกคือการมอบหมายให้พลเรืออ่างสุวินช่วยงานความมั่นคงก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆการเผชิญกับปัญหาความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและความต้องการในการป้องกันและรักษาความมั่นคงของประเทศจะเป็นที่รับรองว่ามีความยากลำบากมากแต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อความมั่นคงและความเป็นอยู่ของประเทศไทย เมื่อพูดถึงความมั่นคงของประเทศมักจะมีความคิดถึงถึงการป้องกันและรักษาความมั่นคงจากภัยคุกคามต่างๆทั้งภัยคุกคามจากต่างประเทศและภัยคุกคามภายในการมีความมั่นคงในด้านนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและต้องการการเตรียมความพร้อมและการเตรียมตัวอย่างมากการมอบหมายให้พลเรืออ่างสุวินช่วยงานความมั่นคงจึงเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และนี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้นการมีความมั่นคงในด้านอื่นๆ เช่นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและด้านประชากรก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องรับมือและป้องกันอย่างต่อเนื่องการมีความมั่นคงทั้งหมดนี้จึงจะช่วยให้ประเทศไทยมีความเป็นอยู่และพัฒนาต่อไปอย่างมีความสำเร็จ ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามการมอบหมายตำแหน่งและการเลือกผู้ช่วยงานของนายกรัฐมนตรีจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงและการเคลื่อนไหวของประเทศอย่างมากการเลือกผู้ที่มีความสามารถและความรู้จักกันมาก่อนนี้จึงเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับความยากลำบากที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตการมีความมั่นคงทั้งหมดนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและต้องรับมืออย่างต่อเนื่อง เพื่อความเป็นอยู่และความพัฒนาของประเทศไทยในอนาคต คิดเห็นอย่างไรกับการมอบหมายตำแหน่งและการเลือกผู้ช่วยงานของนายกรัฐมนตรี ความคิดเห็นของคุณสำคัญมากในการพัฒนาความเข้าใจและการเตรียมตัวอย่างมากของประเทศไทยในอนาคตขอให้เสนอความคิดเห็นและเสนอแนวทางของคุณในการรับมือกับความมั่นคงและการเคลื่อนไหวของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง